จากคนธรรมดาที่ไม่คิดว่าจะเทรดเก่ง จนวันนี้เป็นนักเทรดที่ติดอันดับที่ หกสิบเก้า ของโลกจากนักแข่งเทรด หมื่น คน และนั่นก็คือผมเองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเจสันนะครับ เป็นเจ้าของช่อง YouTube ช่อง Jasonway นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชื่นชอบเรื่องของการเทรดแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องของการพนันคนที่มาเข้าเรื่องของการเทรดหวังอยากจะได้แต่กำไร แต่ไม่อยากที่จะเรียนรู้นะครับ อันนี้คือ mindset ของผมเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว แต่วันนี้นะครับผมได้มาปรับ mindset ใหม่ แล้วก็ได้มาปรับแผนเรื่องของการเทรดใหม่ แล้วก็เทรด setup ส่วนตัวครับจนมาทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ระยะเวลาประมาณทั้งหมด แปด วัน จนเทรดติดอันดับที่ หกสิบเก้า ของโลกแล้วเป็นคนไทยเป็นคนเดียวในกองทุนนั้น ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาแชร์เทคนิคเรื่องของการเทรดในหาจุดเข้าเนี่ยครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ว่าจุดเข้าของผมเนี่ยผมใช้เทคนิคไหน และอะไรที่ทำให้ผมได้กำไรรวมทั้งหมดประมาณ หมื่นเก้าพัน เหรียญภายในระยะเวลา แปด วัน จากอันดับที่หมื่นกว่า โดยที่ผมไม่โฟกัสเรื่องของการเทรดผมแค่สมัครไว้นะ ผมใช้เวลาเวลาประมาณ แปด วัน จนมาถึงที่อันดับที่ หกสิบเก้า และผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็ทำธุรกิจตลอดเวลา ไม่ได้มีเวลามาเทรดเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมครับว่าด้วยเทรด setup ของผมเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะสร้าง profit แล้วก็ติดอันดับที่ หกสิบเก้า ก็คือ หนึ่งในร้อยได้ครับ เพราะงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกัน โอเค ตอนนี้ก็เราเนี่ยอยู่ที่หน้ากราฟแล้วนะครับ ก็จุดเทรดของผมนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้อนเวลากลับมาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยถ้าเราปิดด้านขวาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดด้านขวาให้ทุกคนดูนะสมมติว่าด้านขวาด้านนี้นะครับให้เราปิดออกไปทั้งหมดเลยให้เราโฟกัสแค่ตรงนี้ ผมจะมาลูกศรไว้ตัวใหญ่เลย ทุกคนเห็นไหมครับว่าจุดเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่ากราฟเนี่ยครับมันเกิดการอะไรฮะมันเกิดการเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับมันเบรกตรงไหนมันเบรกตั้งแต่โซนนี้ครับทะลุมาทั้งหมดประมาณ สอง โซน และมาเบรกโซนสุดท้ายคือโซนนี้ ซึ่งเทคนิคที่ทุกคนเทรดอยู่แล้วน่าจะเป็น breakout แล้วผมก็เป็นสาย breakout เหมือนกัน ซึ่งผมเห็นภาพแล้วว่าวิกราฟเนี่ยมันเข้าทรงของเรามากๆ แล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทรดสาย breakout อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ากราฟเนี่ยมันทำลายโครงสร้างมันเกิด บี โอ เอส มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือ บี โอ เอส นี่คือ Break of Structure เนาะแต่มันมีอยู่โซนหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าโซนนี้แหละคือน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งก็คือโซนนี้ทุกคนได้เห็นภาพแล้ว ผมเริ่มเริ่มดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมกราฟเนี่ยมันย่ำอยู่กับที่ และมันเนี่ยไม่ยอมทำการ break high ใหม่ แต่มันกลับย่ำไปย่ำมาผมดูทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งผมรู้สึกว่าฐานเรื่องของการย่ำของกราฟเนี่ยถ้าความน่าจะเป็นเนี่ยมันไม่ควรเกิน สี่ ใช่ไหมครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสในการลงเนี่ยคือค่อนข้างจะสูงแหละผมก็เลยผมเลยเข้าจุดนี้เลยโซนนี้ใส่ไปเลยฮะตอนนั้นผมกดไปพอร์ตประมาณแสนเหรียญผมกดไปที่ประมาณ สองหลอดแล้วปรากฏว่าก็ถูกทางจริงๆครับกราฟเนี่ยได้ทำการเทลงมา แล้วผมก็มาปิดอีกทีคือโซนนี้ครับนี่ทุกคนเห็นภาพไหมครับว่ากราฟเนี่ยเกิดการลงมาทะลุแรงมากครับแต่ผมไม่ได้ปิดนะตรงเนี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจยังไม่ลงจริง ก็เลยทำการมาปิดตรงโซนนี้พอดีกำไรทั้งหมดไม้เนี่ยครับบวกไปทั้งหมดประมาณ แปดพัน เหรียญโดยการ hold position ตอนนั้นคือแค่หนึ่ง position นะครับเพราะงั้นผมเนี่ยเป็นคนที่ เอ็ม เอ็ม อยู่แล้วตัวของ เอส แอล นะครับแน่นอนว่าผมตั้งเหนือ high ตรงนี้เข้าตรงนี้โซนที่หนึ่งนะครับโซนเดียวครับบวกไปประมาณ แปดพัน เหรียญแล้วผมขึ้นรูปให้ดูนะครับคือเป็นรูปนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือราคา ส องแปดเก้าหนึ่ง นี่ครับคือออเดอร์ที่ สอง ผมได้ทำการเข้าต่อเลย ซึ่งไม้เนี่ยผมได้ทำการปิดไปแล้วนะแต่อีกไม้หนึ่งคือมาเข้าตรงที่ราคา สองแปดเก้าหนึ่ง ครับสาเหตุที่เข้าครับเหมือนกันเลยครับรู้สึกว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสลงต่อค่อนข้างจะสูง ผมก็เลยทำการวัดระยะ แล้วก็ดูว่ารู้สึกว่ากราฟเนี่ยโอกาสเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากก็เลยเข้า position ตรงนี้ แล้วก็มาปิดที่ราคา สองแปดแปดสี่ นะแล้วก็โซนที่ สอง ครับมาปิดที่ราคาตรงนี้ เข้าตรงนี้มาปิดที่โซนนี้ อันนี้ผมเปิด เอช สี่ นะครับกราฟอาจจะมองเป็นภาพกว้างนิดนึงคือโซนนี้เลยแปลว่าผมเนี่ยทำกำไรไปทั้งหมดประมาณ สอง รอบ จากการที่ดูเรื่องของโซนราคา เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นภาพไหมใช่ไหมครับว่าเทคนิคการทำกำไรอ่ะเอาง่ายๆนะครับเราเนี่ยเวลาเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะศึกษาแต่แค่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันควรที่จะศึกษาแบบไหน ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยหาอาจารย์ที่จะเป็น mentor ให้เราได้ที่มีผลลัพธ์เรื่องของการเทรดไม่ว่าจะเป็นการแข่งเทรดการสอบเทรดหรือว่าแม้กระทั่งการเทรดจริงหรือว่าการไลฟ์สดให้เราหา mentor ของเราให้เจอ และสิ่งสำคัญนะครับนั่นคือการ backtest อันดับแรกผมแนะนำให้ทุกคนนะครับลงเรียนเสร็จแล้วแล้วก็ทำการ backtest ต่อ แล้วก็ลงแข่งจริง หรือแม้กระทั่งลงด้วยแบบอาจจะเป็นนักสอบกองทุน หรือแม้กระทั่งเป็นคนหนึ่งที่อ่ะลองเทรดพอร์ตจริงไหมแต่ว่าอาจจะไม่เริ่มต้นที่ทุนเยอะๆ อาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ พัน เหรียญก่อน แล้วก็ให้ทำการเนี่ย money management เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ money management ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เพราะงั้นพอร์ตแสนเหรียญที่ผมแข่งเทรดนะครับ ผมใช้หลอตต่อออเดอร์คือแค่ประมาณ สอง หลอตทุกคนจะเห็นภาพนะครับว่าการเทรดที่ดีไม่ควรออกหลอตเยอะ เพราะว่าอะไรเราไม่รู้หรอกว่าไม้ที่เราออกอะครับมันจะขาดทุนตอนไหน และมันจะได้กำไรตอนไหน แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน แล้วก็มีความพยายามบวกมีความกล้าที่มาจากการที่วางแผนเทรด setup ที่ถ้าเราพลาดไม้ที่ หนึ่ง ไป แล้วมาต่อที่ไม้ที่ สอง แต่ไม้ที่ สามนั่นนะครับมันต้อง win เพราะว่าถ้าเราแพ้ติดต่อกัน สาม ครั้งแปลว่าเทรด setup ของเรานะครับเริ่มใช้การไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้เริ่มศึกษา อยากให้เราเริ่มจากการที่ฝึกฝนมันทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวันประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็นออเดอร์สั้นๆนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนนะน่าจะเห็นภาพเรื่องของการเทรดไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมเวลาผมเทรดเนี่ยผมอาจจะใช้แค่เส้นสีขาวแค่นี้ก็ได้หรือว่าเส้น trend line ก็ได้ ผมอาจจะไม่ตีเยอะเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งผมหาจุดเข้าในช่วงที่มันเป็น uptrend หรือเป็น downtrend ผมอาจจะหาใช้ Fibo ในการวัดวัดระยะจุดเข้า แล้วก็ take order แล้วก็ take profit ออกมาแปลว่าอะไรครับการเทรดนั้นเรียบง่ายมาก แต่การฝึกฝนและ mindset ที่ดีของนักเทรดนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันต่อไปเพราะฉะนั้นคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำคลิปไหนนะครับจะเอามาพยายามนะครับที่จะลงคอนเทนต์แล้วก็อัดให้ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับแล้วก็นักเรียนใน private class ของผมนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเป็นคนที่กล้าในวันที่คนอื่นกลัว มันมีความหมายว่าอะไรครับมันอาจจะเหมือนผมเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็ได้ครับที่ยังเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ครับแล้วก็มองว่าการตลาดเนี่ยมันมีแต่เรื่องพนันแต่จริงๆแล้วครับถ้าเรากล้าที่จะกล้าที่จะเรียนรู้ ไม่ใช่กล้าที่จะ all in นะกล้าที่จะเรียนรู้เราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จระดับสูงแน่นอนครับประมาณนี้นะครับเพราะงั้นถ้าใครสนใจเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนสามารถที่จะติดต่อผ่านลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็ผมก็จะมีการไลฟ์ทุกวันนะครับในช่อง YouTube ในการบอกจุดเข้า พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้วันคลิปต่อไปผมจะลงคลิปไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ใต้ลิงก์ด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ